ขอบพระคุณพี่มีชัยนะครับ ถามเข้ามาว่าแบงค์สิบบาทนะครับที่เป็นหลังวัดมีไหมนะครับ นี่ก็คือหลังทรงม้านะครับ นี่ก็คือหลังทรงม้าแหนบละนะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาท ที่ไม่มีตัวหนังสือสีแดงด้านล่างนะครับ ส่วนถ้ามีตัวหนังสือสีแดงด้านล่างแบบนี้นะครับแหนบละนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต่างกันนิดนึงนะครับ และก็ขอบพระคุณนะครับเพราะพี่มีชัยนะครับคอมเมนต์มาทุกคลิปเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ และเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ นี่ก็คือแบงค์สิบบาทนะครับ หลังวัดนะครับที่พี่มีชัยถามเข้ามานะครับ หน้าตาแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ต้องให้เพื่อนๆดูกันแบบด่วนๆเลยนะครับ คล้ายๆแต่ไม่เหมือนคล้ายๆนะครับ แต่ไม่เหมือนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ รูปแบบจะคล้ายๆกันเลยนะครับ ขออนุญาตเอาหลังวัดไว้ข้างบนเนาะเพราะว่าหลังวัดเนี่ยอายุประมาณนะครับ ประมาณ ห้าสิบ กว่าปีประมาณนะครับ ประมาณแบบนี้ ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะครับ ใบละ สามร้อย นะครับ ใบละ สามร้อย แล้วก็ถ้าร้อยใบเรียงเลขนะครับ ก็ สามหมื่น บาทครับ ทักมาใต้คลิปเลยนะครับ สนใจนะครับ สามหมื่น บาทนะครับ เพื่อนๆ สวยนะครับ หลังวัดครับ